สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับในซันนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ สาม พฤศจิกายนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้สี่ทุ่มสิบแปดนาทีแล้วนะครับ กรุงเทพนะครับ วันนี้โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้อาจจะมาดึกหน่อยก็ขออภัยได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าตอนเช้าจะมาเช้าที่สุดตอนตื่นนอน และตอนดึกที่สุดก็คือตอนหลังตื่นนอนนะครับ หลังก่อนนอนตอนดึกที่สุดนะครับ เดี๋ยวในช่วงปิดเทอมนะครับ แม้จะย้ายช่องไปอัปเดตใหม่ แต่ยังไงยังคงไม่ลดวิดีโอ ยังคงวิดีโอก็ยังคงเป็น ยังเพิ่มขึ้นนะครับ เส้นช่วงเช้าสองคลิป ใช่ไหม ก็คือตอนหลังตื่นนอนแล้วก็ตอน สายๆอีกทีนึงนะครับ ส่วนตอนเย็นก็คือหลังกินข้าวเสร็จ และก่อนนอน ในในช่วงปิดเทอมนี้จะเกิดขึ้นอย่างนี้แน่นอน แม้จะย้ายช่องใหม่แต่ยังไง จะให้เพิ่มความกระชับแล้วก็ ให้มันมี ให้มันดูดูหลากทันสมัยมากขึ้นนะครับ นะครับ ช่องที่ถ่ายมือถือตากแดด จะย้ายไปช่อง Water Color สอง ภายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ นะครับ ย้ายไปแน่ๆ ไม่ต้องห่วงย้ายแน่ และจะอยู่ถึงสิ้นปี นะครับ พอสิ้นปีปุ๊บก็ ก็จะย้ายไปเป็นช่องอา นันต์นะครับ ใช่ไหม พอสิ้นปีปุ๊บก็จะถูกย้ายไปเป็นช่องอานันต์ ส่วนช่อง ตัว M เมาส์ เป็นช่องตัว M ช่องที่เก่ากว่าช่องตัว M Table อ่ะ ถ้าคลิปวิดีโอถึง ห้าร้อย คลิป เราจะไปลงในบัญชีที่หาวิดีโอได้น้อยที่สุดนั่นเอง มีกี่คลิปลองมาดูกันนะครับ นะครับ เราจะค่อยไปบอกทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับช่อง M Table นี้ ถ้าส่วนได้มือ ถือที่มือถืออายุต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ย เราจะลงวิดีโอได้มากสุดถึง เก้าร้อยเก้า คลิปกันนะครับ ส่วนถ้าได้มือถือเครื่องใหม่ปุ๊บ เราบัญชีแยกกันนะครับ เราจะไม่ไม่เอามารวมกันปะปนกันแบบนี้แน่นอน สามบัญชี นะครับ เราจะสร้างไม่เลย ถ้าได้มือถือเครื่องใหม่ เราจะสร้างไม่เลยสามบัญชี บัญชีแรกจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสภาพอากาศ บัญชีที่สองก็คือเกี่ยวกับ เนื้อหาการย้ายของขึ้นข้างบน บัญชีที่สามเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่อง มือถือตากแดด อันนี้คือสามเนื้อเรื่อง เราจะต้องจำเป็นต้องสร้างสามบัญชี แล้วก็วิดีโอสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คลิปสำหรับมือถือเครื่องใหม่ นะครับ แต่ในแต่ละช่องในเครื่องใหม่เราจะไม่เปลี่ยนช่องไปสลับกัน เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนกันงงมาก ดังนั้นเราจะไม่สลับแต่ไง แต่ไงที่จะสลับรอบนี้ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับ ถ้ารอบสุดท้ายก็น่าจะหลังปีก็น่าจะน่าจะประมาณสิ้นปีหน้า น่าจะประมาณปีหน้าแหละ ถึงจะเกิดขึ้นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเวลาสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ กรุงเทพของเราก็ยังคงดำเนินเรื่องของสภาพอากาศต่อไปเรื่อยๆนะครับ แม้จะมีการ นโยบายใหม่ที่ชัดเจนและก็วางแผนกันมากขึ้น แต่ไงเราก็ยังคงไม่หวั่นไหวเกี่ยวกับสภาพอากาศเหล่านี้แน่นอน เพราะว่าจะมีการแยกแยะ วิเคราะห์แล้วก็คิดค้นใหม่ ที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตนี้นั่นเอง แต่ยังไงเราก็ยังคงต้องรับรู้และข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอย่างมหาศาล เราจะต้องประมวลผลข้อมูลใหม่ๆขึ้นมา แม้ตอนนี้จะสี่ทุ่ม แต่ยังไงก็ยังคงอัปเดต สิบเอ็ด นาทีนะครับ สี่ทุ่มก็ยังคงอัปเดต สิบเอ็ด นาที นะครับ แม้จะห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนยังไงก็ยังคงอัปเดตได้สูงสุด สิบเอ็ด นาทีเท่าเดิม เวลาไม่ลดนะครับ แต่จะเป็นแต่เวลาหลังสี่ทุ่มห้าทุ่ม คนมักจะไม่ค่อยไม่ได้มาอัปเดตกันแล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงนอนกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ส่วนสัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์หน้า หรือตั้งแต่วันที่ หรือตั้งแต่สัปดาห์หน้าแหละ เราจะไม่ปิดห้องไหนเลย เราจะเปิดห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง และ สี่ศูนย์สาม ไว้ เปิดไว้ไม่ปิดแน่นอน เราจะไม่ปิดห้องไหนห้องหนึ่งเลย ไม่ปิดนะครับ เพราะเราจะต้องขึ้นไปทั้งสองห้อง นะครับ ทุกๆทุกครั้ง เราจะต้องขึ้นไปสองห้องเลย ถ้าขึ้นไปห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง แล้ว เราก็ต้องไปห้อง สี่ศูนย์สาม ต่อ แต่ถ้าเราขึ้นห้อง สี่ศูนย์สาม แล้ว เราไม่ต้องเดินไปห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เราไม่ต้องเดินไปแล้ว พอถ้าเราออกจากห้อง สี่ศูนย์สาม แล้ว ถ้าหากไม่มีอะไรจำเป็นที่ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เราไม่ต้องลงไป เราไม่ต้องเข้าไป เราแค่แค่เดินลงมาข้างล่าง แค่นั้นแหละพอ พอเดี๋ยวยังไงปิดเทอมนี้ เราจะเน้นถ่ายวิดีโอ นะครับ ช่วงไหนที่แดดจาง แดดอ่อน ไม่มีเงาแดดที่ชัดเจน เราจะไม่ถ่าย เราจะไม่ เราจะไม่ถ่าย แต่ถ้ามีเงาและแดดอะไรชัดเจน อันนี้เราถ่ายได้นะครับ อันนี้เราสามารถถ่ายได้เลย โอเคไหมนั่นแหละ เพราะยังไงข้อมูลก็ยังคงจำเป็นในระยะยาว แม้จะอีกหลายปี ข้อมูลก็ยังคงจำเป็นเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ข้อมูลก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆ มีการประมวลผลใหม่ แบบไม่สิ้นสุดแน่นอน เพราะอีก อีกหลายปี หรืออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ถ้าหากมือถือเครื่องเราพัง เราอาจจะได้มือถือเครื่องใหม่ในเร็วนี้ เพราะอาจจะมีรุ่นบางรุ่นที่อาจจะถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ หรือถ้าหากไม่มีแล้วก็อาจจะเอาเครื่องอื่นมาใช้ชั่วคราว ใช้เฉพาะตอนที่มันไม่อยู่บ้านเท่านั้น แล้วเราก็จะลง YouTube ช่วงเล่นๆเฉยๆ แต่พอได้จริงปุ๊บเราอาจจะลงเร็วและถี่นะครับ เพราะยังไงคลิปจะต้องเข้าไปใน YouTube มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไงนะครับ อุณหภูมิลดแล้วลดแล้วนะครับ อุณหภูมิลดลงแล้วอยู่ที่ประมาณติดลบสี่องศา ส่วนลมแรงขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามแล้วนะครับ ลมแรงต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องกังวลว่าบ้านจะพังเพราะว่าบ้านของเรามีมีออกแบบทันสมัยมากขึ้นนะครับ นายคนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสองปีที่ผ่านมา มีการคิดค้นเรื่องของการก่อสร้างบ้าน ที่ออกแบบด้วยทนลมได้มหาศาล ซึ่งถ้าลมแรงมากกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป บ้านมีโอกาสจะพังหลังความเร็วลมสูงกว่า หกร้อย ขึ้นไป ซึ่งหมายความว่าถ้าหากลม หกร้อย พอดี อาจจะทำให้บ้านของเราเริ่มเริ่มมีกระเพื่อมกระเพื่อมหลังคาเริ่มหลุดหรือ หรือบางครั้งหลังคาแผ่น อาจจะเริ่มกระเพื่อม ซึ่งเป็นสัญญาณว่าลมมันเริ่มมันแรงมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเลยกว่า หกร้อย หกร้อยสามสิบ เป็นต้นไปก็อาจมีมีโอกาสที่หลังหลังคาบ้านที่ยึดไว้ไม่แน่นอาจจะหลุดลงมาได้ทีละแผ่นสองแผ่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรื่องของฝนอากาศก็ยังคงต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามือถือจะไม่มี ตราบใดที่ยังมีมือถืออยู่ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วไอ้มือถือตากแดด ก็ยังคงต้องทำต่อเนื่องไม่สิ้นสุดเหมือนกัน โอเคนะครับ ซึ่งมีแนวคิดค้นที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตนี้อีกยาวไกล ซึ่งข้อมูลนี้จะเป็นจริงหรือไม่ยังไง เราจะต้องดูข้อมูลภายในอนาคตให้ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ยังไงเราก็ยังคงอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับ แม้จะสี่ทุ่มครึ่งยังไงก็ต้องอัปเดตต่อไปนะครับ แต่ไงลองไปดูเวลาในอดีตของเราว่าเราเคยอัปเดตเลยห้าทุ่มไหม ลองไปดูเอาได้นะครับ ว่าเราเคยอัปเดตเกินห้าทุ่มไหม ถ้ามีก็ นั่นแหละเราเป็นรอบดึกที่สุดของเราแล้วเดี๋ยวไงเดือนตุลานี้ไงอัปเดต รอบเช้าสุด รอบสาย รอบหลังกินข้าวเย็น และรอบดึกสุด แค่นี้แหละมีแค่สี่ตัวอย่างตัวเลือกเท่านี้ นะครับ ยังไง ยังไงเนี่ยปิดเทอม ยี่สิบสอง วันจะต้องมี มากกว่า สิบ วันที่แดดต้องออกนะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ ที่ดังมาจากไกลๆปิดเทอม ยี่สิบสอง วันนี้ จะต้องมี สิบ วันขึ้นไป แต่จะต้องออกมากกว่า สิบ วันขึ้นไป นะครับโดยเฉพาะช่วงเช้า ผมว่าบ้านของเราโดนแดดเช้า ไม่ได้โดนแดดเหมือนบ้านฝั่งตะวันออกที่ฝั่งตะวันออกเป็นบ้านที่โดนแดดประมาณบ่ายๆ แต่บ้านของเรา ที่เราอยู่นะแดดมันจะมาโดนตอนเช้า ระเบียงของเราจะโดนแดดตอนเช้าดังนั้นมือถือที่วางไว้บนระเบียงก็จะโดนแดดตั้งแต่เช้าจนเที่ยงนะครับ ดังนั้นตอนเช้าเป็นวันเริ่มวันใหม่เป็นเริ่มเป็นเริ่มที่สิ่งที่ดีด้วยการรับแสงแดด นะครับดังนั้น ก็เอามือถือมาตากแดดได้เลยแต่อย่าตากนานนะครับแต่ยังไงเราก็เราจะทำเพื่อทดการทดลองเล่นๆนะครับขอบคุณครับ